สวัสดีครับพบกับลุงพรคนรักคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ โอ้ยังติดปากคนรักป่าธรรมชาติอยู่นะครับ ลุงพรได้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นคนเดินป่าแล้วนะครับ แต่วันนี้ลุงพลไม่ได้เดินป่านะครับ ลุงพลเข้ามา พาเพื่อนมาชม ในสถานที่ที่พักผ่อนนะครับ ในสถานที่ที่พักผ่อน เย็นสบายมากเลยครับ มีสระน้ำมีต้นไม้ไผ่ มีอะไรเยอะมากเลยนะครับ มานอนค้างคืนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ ส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้นะครับ เข้าได้ไม่ใช่เข้ามาได้ แต่ต้องรับอนุญาตก่อนนะครับ ต้องเข้าได้ก่อนรับอนุญาตนะครับ ผม ก็เดี๋ยวก็มีต้นไม้ไผ่เยอะมากเย็นสบายมากเลยครับ อากาศสดชื่นมากครับ ช่วงโควิดอย่างนี้ นะครับ มาพักผ่อนค้างคืนก็ได้นะครับกางเต็นท์นอนนะครับแต่ไม่มีที่พักให้นะครับ กางเต็นท์นอนนะครับ ก็อาหารการกินก็จัดมากันเอง นะครับ อาหารการกินนี่จัดมากันเองนะครับ มันไม่มีร้านค้าให้นะครับ อยู่ ใกล้ๆถนนดำเองครับ มาง่ายอยู่ในเขตอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ นี้ ก็อยากจะมาพักผ่อนหรือว่ามาเที่ยว นะครับ มาได้เลยครับ ในช่วงแบบนี้วันหยุด พาครอบครัวมา กางเต็นท์นอนพักผ่อนกลางคืนนะครับ เห็นไหมครับ เยอะมาก ที่สบายเยอะมากเลยครับ เย็นสบาย อากาศสดชื่นนะครับ มีแม่น้ำด้วยนะครับ มีแม่น้ำ แล้วก็มีตกปลาก็ได้ครับ ปลาก็มีให้ตกนะครับ ใช้ตกปลาก็ดูเห็นไหมครับ เป็นที่ธรรมชาติมากเลย อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล มีแต่ต้นไม้ไผ่ นะครับ หรือว่าใครอยากกินหน่อไม้ ก็มาพักผ่อนได้ครับ ก่อไฟเผาหน่อไม้กิน อันนี้ไม้ไผ่แปลกก็มีครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้ไผ่แปลก อันนี้ไม้ไผ่หวานนะครับ ไม้ไผ่หวาน เห็นไหมครับ ต้นก็แปลกสวยอยู่นะครับ นี่ถ้าเห็นไหมครับ ข้อสั้นนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนกับว่าเป็นคดไม้ไผ่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปปกติ ต้นอื่นก็ปกติ แต่มีต้นนี้นะครับ ที่ก็แปลกๆอยู่นะครับ หาเป็นคดไม้ไผ่ได้นะครับ ถ้าคนที่รู้จักเล่น รู้จักหานะครับ สะสมเกี่ยวสะสมไว้เป็นคดนะครับ เป็นของตนสิทธิ์นะครับ ของตนสิทธิ์เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวลุงพลจะพาดูเรื่อยๆในสถานที่นะครับ สถานที่กว้างขวางมากเลยครับ เนื้อที่ประมาณ10 กว่าไร่ ก็ติดกับแม่น้ำนะครับ แม่น้ำก็มีปลาตกปลาได้นะครับ สำหรับคนที่ว่าจะพักผ่อนพาเบ็ดมาตกปลาอะไรนี่ได้หมดเลยครับ เจ้าของ ที่ก็ได้คุยกับลุงพร ให้มาอยู่ให้มาอยู่นะครับ แต่ลุงพรก็เคยมาอยู่หลายครั้งแต่ไม่เคยนอนคืนนะไม่มีเวลา นะครับ ไม่นอนคืนก็ได้มาเช้าเย็นกลับเออดูต้นไม้ไผ่ต้นนี้สวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ แต่ต้นเขาใหญ่อยู่ เห็นไหมครับ สวยโค้งสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ โค้งสวยมากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยมากเห็นไหมมีกัด จับปลาก็ได้นะครับ ก็ดูเดี๋ยวปอนพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับกว้างขวางครับ ไหว้พระก็ได้นะครับ เขามีโรงพระให้ด้วยนะครับ มีโรงพระให้ด้วย หรือว่าสำหรับคนที่มาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลครับหลวงปู่ทวด นะครับ นี่ครับ เป็นสถานที่ไหว้พระของหลวงปู่ทวด ขออนุญาต เห็นไหมครับ มาพักผ่อนมาไหว้พระกันได้นะครับ เขายินดีทุกคนที่เข้ามานะครับ เห็นไหมครับมีเยอะมาก นี่ครับที่พักผ่อน ยกผ่อนก็มีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ เจ้าของสวนเขาไม่ได้อยู่นะครับ เขากลับไปอยู่บ้านก็เลยมันดูมันว่ามันจะรกๆไปหน่อย นะครับ เห็นไหมครับแต่ว่ามีพระมีอะไรเขาก็มาธุดงค์อยู่ประจำเลยนะครับ เขามาพัก เห็นไหมครับมี ผักสวนครัวเขาก็ปลูกเจ้าของสวนเขาก็ปลูกเอาไว้ ในช่วงโควิดนี่แหละ ช่วงโควิดเขาไม่ไปไหนเขาจะมาอยู่แต่ในสวนนี้ ก็เลยดูมัน น่าเที่ยวน่าดูหน่อยนะครับดูหลวงพ่อพาดูไปรอบๆเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นโรงพระเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่บ้านบ้านเขาไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ อันนี้เป็นที่พักผ่อนของเขาเขาก็มาปลูกผักปลูกหญ้าเอาไว้ เห็นไหมครับเยอะมากเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับ น่าพักผ่อนมากเลยนะครับ ก็ลองดูกันนะครับลองดูกัน ดอกไม้ก็มีเห็นไหมครับ ต้นดอกไม้ก็มีสวยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร เฟื่องฟ้าด่าง นะครับสวยมาก เฟื่องฟ้าด่างก็มีนะครับสวยอยู่สวยอยู่ สวยดีจริง สวยมากนี่จะตัดแต่งนี่สวยเลยลุงพลว่าเนาะ แต่ว่าคนบ้านๆแล้วนะ ดู เขาปลูก แต่ต้นไม้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ตัดต้นไม้ไปมาเป็นกระถางเห็นนะครับ สุดยอดเลยเห็นไหมครับ ใครจะมาไหว้พระ มาพักผ่อนมีทั้งทวดเสือทวดอะไรก็มีหมดนะครับ มีหมดต้นไม้ ต้นเฟิร์น เห็นนะครับเฟิร์น ก็มีพญานาค นะครับก็มีหมดนะครับ ก็มีดูนี่เดี๋ยวพอให้ดู มีแม่น้ำเห็นไหมครับมีกระชังเลี้ยงปลา ตกปลาได้นะครับ มันตกปลาได้นะครับเป็นแม่น้ำ ใช้เบ็ดตกมาเลยนะครับมีปลาเยอะอยู่ พอเห็นก็ขึ้น เห็นไหมครับ สบายมากเลยครับ สบายมากสบายมาก เย็นอากาศสดชื่นเย็นสบาย นะครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มีผักก็มีอยู่ มีให้กินอยู่ เห็นไหมครับ มีแม่น้ำ กระชังเลี้ยงปลา ตกปลาได้นะครับ ตกปลาได้ ด้านล่างนู้นก็สบายนะครับ มีแคร่นั่งเล่น พักผ่อนนะครับ ไก่ป่าก็มีให้ดูนะครับ ไก่ป่าก็มีให้ดู ทั้งไก่ป่าไก่บ้านครับอยู่นะครับ เห็นไหมครับ
อย่าไปทำได้ว่า
สวยมากเลยครับผม
โมโน
สวยมากเลยครับ
ไม่
พักผ่อนแบบสบายสบายไร้กังวล
ตบจริงๆเลยนะกับเด็กที่ไม่เรื่องนะ
นะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้เลยครับ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวผมให้ดูอีกที แต่ต้นไม้ด่างไม่มีนะครับ แถวนี้ต้นไม้ด่างไม่มีนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ก่อนนะครับ
มาอย่าให้หลบกัน
ไก่ป่าครับ ไก่ป่าครับ
ไอ้นั่นนั่นโมโร
มีลูก5ตัว
กันแรงนั่น
นะครับ
เท้าเดียวโต๊ะ แต่ว่าคือไปนั่นแหละรอยเวียนเรียกคนนี้นั่นแหละมันไม่โต๊ะแตกทัดกันแหละถึงเราคน
ไก่ป่าทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ
ไม่ถูกต้อง
เลี้ยงปลา
ลาไปเลยแหละว่า
มีกระชังด้วยครับมีกระชังด้วย ตกปลาก็ได้
ถ้ากินอาหารสั่งมีในบ้านนะ
แม่น้ำ อาหาร
กันลาบอะไรอย่างไป
<laughs>
ถ้าเทไม่ต้องนะ
อ๋อ
บอกนะ
ค่าที่ฟรีนะครับค่าที่ไม่คิดตังค์เห็นไหมมีแคร่พักผ่อนก็มีนะครับ
บอกไอ้
มีแคร่พักผ่อน สถานที่กางเต็นท์เยอะมากครับ
ร้านไหนบ้าน
สถานที่กางเต็นท์ มีแต่ต้นไผ่นะครับสวนไผ่สวนไผ่ เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับสวนไผ่ สบายครับ ดูแม่น้ำตกปลาก็ได้นะครับ ใครที่ว่ามีเบ็ดตกปลาก็เอามาตกปลาได้นะครับ เขาไม่หวงห้าม แต่ต้องขออนุญาต ให้ตกฟรีฟรีเลยครับ ไม่คิดตังค์หรอก เห็นไหมครับ เรือก็มีนะครับ ให้นั่งเรือเล่นก็มีเรือให้นั่งเล่น เห็นไหมครับ สบายมากเลย มีแม่น้ำด้วยลำคลองนะครับ อย่าลืมว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ โอเคนั่นก็คลิปนี้ก็ เยอะแล้วลุงพลว่าลุงพลพาเที่ยว เยอะแล้วนะครับ โอเคนั้นมีหน่อไม้ใครอยากจะกินหน่อไม้ก็กินได้นะครับ เอาส้มตำมาเอาหน่อไม้นี้ทำลาบอะไรแล้วแต่นะครับเยอะมากต้นหน่อไม้ก็มีเยอะอยู่นะครับ เห็นนะครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจในยามโควิด นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ลุงพรนะครับ พรมาแนะนำให้เที่ยวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ